สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง เสนอ สารคดีชุด เปิดประตูสู่อาเซียน
ตอนที่ ยี่สิบเก้า การศึกษาภาษาอาเซียนในประเทศไทย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ส่งผลให้สังคมของเรามีพลเมืองอาเซียนต่างชาติต่างภาษาเพิ่มขึ้น ตามที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ผู้มีความรู้เรื่องภาษาอาเซียน ย่อมมีความได้เปรียบในการติดต่อสื่อสาร หรือทำการค้าร่วมกัน ส่วนภาษาที่ใช้เป็นภาษากลางของชาวอาเซียน คือภาษาอังกฤษด้วยเหตุนี้จึงมีสถานที่ให้บริการด้านการเรียนรู้ภาษาเกิดขึ้นมากมายในประเทศไทยครับสถาบันสอนภาษาต่างประเทศของประเทศไทยและอาเซียน จะอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ โดยสถาบันสอนภาษาต่างประเทศของไทย อยู่ในประเภทของโรงเรียนกวดวิชา ยกเว้นสถาบันสอนภาษาที่อยู่ในสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ และจากผลการวิจัยพบว่าประเทศไทยมีจุดอ่อนด้านภาษามากที่สุดในประชาคมอาเซียนพี่น้องประชาชนชาวอ่างทองที่เคารพครับ การเรียนรู้ภาษาของพลเมืองอาเซียนในจังหวัดอ่างทอง เป็นการเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพ หรือการมีงานทำมากกว่าการดำเนินชีวิต เพราะท้องถิ่นของเราไม่มีอาณาเขตติดกับประเทศใด จึงไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันมากนัก และโรงเรียนต่างๆ ได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะทางภาษาให้กับบุตรหลานของท่าน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มที่ ตามศักยภาพของแต่ละโรงเรียน เพื่อให้การขับเคลื่อนพลเมืองอาเซียนชาวไทย ให้เป็นผู้มีทักษะด้านการสื่อสารกับพลเมืองอาเซียนชาติอื่นในช่วงการเริ่มเปิดประชาคมนี้ ผู้ปกครองจำเป็นต้องชี้แนะ ให้บุตรหลานเห็นความสำคัญของการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาอาเซียนที่โรงเรียนจัดให้เรียนเป็นภาษาที่สาม เพราะเท่าที่ผ่านมานักเรียนไทยส่วนมากไม่เห็นความสำคัญของการเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษากลางในการสื่อสารอย่างเป็นทางการของอาเซียนนับแต่นี้ต่อไปเราจะปล่อยปละละเลยการเรียนรู้ภาษาไม่ได้แล้ว เราจำเป็นต้องเตรียมตัวบุตรหลานของเราให้มีความพร้อมในการแข่งขันกับเยาวชนอาเซียนชาติอื่นๆ ที่จะหลั่งไหลเข้ามาศึกษาต่อหรือหางานทำในประเทศไทยครับ แม้ว่าทักษะด้านภาษาของพลเมืองไทยส่วนใหญ่จะด้อยกว่าชาวอาเซียนชาติอื่น ตามผลสำรวจที่พบในขณะนี้ แต่หากเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการพัฒนาตนเอง ก็สามารถทัดเทียมชาติอื่นได้อย่างแน่นอน เพราะเท่าที่ผ่านมาไทยไม่มีปัจจัยกระตุ้นให้ใส่ใจในการเรียนรู้ภาษาอื่น เนื่องจากเรามีภาษาของเราเอง และเมื่อจำเป็นต้องใช้ภาษาอื่นๆในวิถีทางสังคมอาเซียน คนไทยย่อมสามารถปรับตัวด้านภาษาได้อย่างแน่นอนครับทางนี้สมาชิกแต่ละคนจำเป็นต้องร่วมกันพัฒนาครอบครัวของตน ให้มีความพร้อมที่จะใช้ชีวิตในสังคมอาเซียนได้อย่างมีความสุข ไม่อึดอัดใจในการติดต่อสื่อสาร หากปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการ หรือโรงเรียนนั้นอาจไม่ทันการ ไม่ครอบคลุมและทั่วถึงในทุกพื้นที่ ซึ่งจะส่งผลให้พลเมืองอาเซียนชาวไทย เสียโอกาสที่ดีในการเปิดประชาคมอาเซียนครับตอนต่อไปโปรดติดตามตอนที่ สามสิบ คนไทยควรปรับตัวอย่างไรในวิถีวัฒนธรรมอาเซียน
มาร่วมกันรับรู้ เข้าใจ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองได้ใหม่ในครั้งต่อไป